สวัสดีครับน้องๆทุกคนก็วันนี้นะเราจะมาพูดถึงในหัวข้อที่ว่าเราจะปรับตัวยังไงให้ทันกับหลักสูตรใหม่ของสสวท คือสองสัปดาห์ที่แล้วจะเป็นข่าวที่ Talk of the Town มาเกี่ยวกับข้อสอบ PAT หนึ่งคณิตศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงไปหลายคนไม่ว่าจะเป็นทั้งน้องๆม สี่ ม ห้า คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็ทักมาถามพี่ต้อมว่าพี่ต้อมแล้วอย่างนี้เนื้อหาที่หลักสูตรที่มันเปลี่ยนไปหรือแนวข้อสอบที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันจะส่งผลอะไรกับวิชาคณิตศาสตร์ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้หรือปีต่อๆไปบ้างหรือกับการสอบในปีต่อๆไปบ้างวันนี้พี่ก็จะมาพูดว่าเอ๊ะในสิ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงการเพิ่มขึ้นหรือการตัดทอนออกของหลักสูตรของสสวทเนี่ยมันมีเนื้อหาอะไรบ้าง ที่เชื่อว่าในสิ่งที่ทางผู้ออกข้อสอบหรืออาจารย์ผู้ออกข้อสอบของสสวทพยายามกำลังจะทำคือพยายามจะทำให้วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยจากปกติมันเป็นสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้เป็นนามธรรมเนี่ยพยายามจะเอามาเข้าให้อยู่ในรูปของโจทย์ปัญหา มองให้เห็นภาพเหมือนกับที่อยู่ในชีวิตประจำวันซึ่งมันจะคล้ายๆกับวิชาฟิสิกส์เพราะส่วนใหญ่วิชาฟิสิกส์มันจะเป็นโจทย์ปัญหาแล้วก็ต้องเอามาวาดภาพแล้วค่อยมาสเก็ตสมการถูกต้องมาเพราะฉะนั้นถามว่าพี่ตรงส่วนนี้หนูควรปรับตัวยังไงหลักๆในการปรับตัวคืออันดับแรกเลยคือเรายังจำเป็นจะต้องเน้นหนักในส่วนของเนื้อหารายวิชาในแต่ละรายวิชาที่อยู่ในหลักสูตรสามัญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลขฟิสิกส์เคมีอัดพี่อาจจะพูดเกริ่นถึงวิชาอื่นด้วยยังอยู่ในเนื้อหาหลักตามปกติแต่เพียงแต่ว่าพอเราเรียนลงลึกและละเอียดเป็นระเบียบขั้นตอนพี่เชื่อว่าถึงแม้ว่าสสสจะเปลี่ยนระบบมาเป็นเพิ่มเติมในส่วนของโจทย์ปัญหาเราแค่ถอดรหัสจากบทความจากประโยคต่างๆที่อยู่ในโจทย์ข้อสอบตรงนั้นนะถอดรหัสแล้วเปลี่ยนจากรหัสหรือบทความที่เขาให้มาเป็นโจทย์ปัญหามาเป็นสมการพอเราได้สมการปุ๊บเราเข้าใจเนื้อหาที่แท้จริงแล้วถูกต้องมาเราจะถอดรหัสประโยคต่างๆนั้นมาเป็นสมการแล้วที่เหลือเราก็โซโล่ใช้ความรู้ที่พวกเราเรียนมาหรือหลายคนที่เรียนกับพี่มาเนี่ยหนูใช้ความรู้ที่พี่ต้อมสอนมาเนี่ยเอามาถอดรหัสแล้วแก้สมการทุกอย่างได้ตามปกติเลยสิ่งที่เราเตรียมตัวมานะไม่ต้องตกใจหรือไม่ต้องกลัวอะไรหลายคนกลัวว่าเอ้พี่เก้าวิชาสามัญมันจะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าถ้าถามพี่พี่คิดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นแนวข้อสอบเดิมแต่อีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะมีโจทย์ปัญหาเป็นภาคบรรยายที่มันอาจจะ top up เพิ่มขึ้นมาน้องบางคนที่เรียน at home อ่ะบางคนน้องมาดูแค่ในเทปนั้นอ่ะครั้งเดียวแล้วปรากฏว่าที่ข้อสอบออกมาบอกเออพี่น้องจำเสียงเหมือนพี่ไปหลอกหลอนในกฎประสาทของน้องอ่ะแล้วสุดท้ายน้องทำได้เว้ยเพราะฉะนั้นคืออยากจะบอกว่าเรียนเนื้อหาหลักทุกอย่างเหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่าเจอโจทย์ปัญหาเราค่อยๆตั้งสติแล้วค่อยๆถอดรหัสมาเปลี่ยนมาเป็นสมการแล้วใช้ความรู้สิ่งที่เราพยายามเก็บสะสมมาเข้าไปแก้ไขปัญหาสุดท้าย take action มันจะได้คำตอบเหมือนเดิม พี่จะให้เราจำง่ายๆว่าสองบวกสามจะเท่ากับห้าใช่ไหมให้จำตัวเลขตรงนี้ไว้นะทำไมสองบวกสามถึงเท่ากับห้าและเกี่ยวอะไรกับหลักสูตรสวสวทที่เปลี่ยนไปเลขสองจะหมายถึงหลักสูตรที่เพิ่มขึ้นสสวทจะมีบทในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์จะมีเพิ่มขึ้นสองบทเลยก็คือบทแรกคือเรื่องของดอกเบี้ยและมูลค่าของเงินซึ่งบทเนี้ยพี่ภูมิใจในการสอนมาเพราะรู้สึกสนุกอะเราจะซื้อของทุกวันนี้เราต้องไปกู้แบงค์ซื้อรถซื้อบ้านหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วบางทีเราจะตรวจสอบว่าเฮ้ยเขาคิดดอกเบี้ยยังไงกับเราแล้วเราควรจะต้องเลือกดอกเบี้ยแบบไหนที่จะทำให้เราเสียดอกเบี้ยได้น้อยสุดอย่างเงี้ยมันคือมันโยงเข้ากับชีวิตประจำวันอันนี้คือสนุกมากเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยและการเงินและอันที่สองที่เพิ่มขึ้นมาใหม่เรื่องของ Pop Stat Probability กับ Statistics ก็คือจะเป็นเรื่องของการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มเป็นบทที่ ต่อยอดกันระหว่างคือเป็นผสมผสานกันระหว่างสถิติกับความน่าจะเป็นมันจะเป็นตัวช่วยให้กับผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยมาช่วยในการตัดสินใจเราจะดำเนินธุรกิจทิศทางไหนคืออย่างที่พี่บอกอะว่าสิ่งที่สสสพยายามกำลังทำพี่เชื่อว่าอย่างแนวข้อสอบที่เห็นหรือเนื้อหาที่เพิ่มเข้ามาเขาพยายามจะให้น้องๆมองแล้วก็รู้สึกว่าวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวและมันเอาไปใช้ให้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดเลยมีการเอาโจทย์ปัญหาเข้ามาเพิ่มเติมสามคือเนื้อหาที่เปลี่ยนในส่วนของเนื้อหาที่เปลี่ยนเนี่ยหลักๆจะมีอยู่สามเรื่องเรื่องแรกคือตรรกศาสตร์ในหัวข้อวลีบ่งปริมาณถ้าในเทปนี้มีทั้งน้องม สี่ ม ห้า ม หก ม ห้า กับม หกพวกแกรู้จักอยู่แล้ววลีบ่งปริมาณตอนรุ่นม ห้า ม หก เรียนเนี่ยจะมีสองแบบคือวลีบ่งปริมาณตัวเดียวกับสองตัวแต่สิ่งที่สทศเปลี่ยนหัวข้อนี้คือเขาตัดในส่วนของวลีบ่งปริมาณสองตัวเพราะตั้งแต่หลักสูตรใหม่ตั้งแต่ปีนี้ปีน้องม สี่ ขึ้นปีนี้หรือแม้แต่ม หก ที่จะสอบที่จะขึ้นม หก ปีนี้จะไม่มีเรียนวลีบ่งปริมาณสองตัวแล้วแล้วหลายคนถามว่าพี่ต้อมแล้วพี่ต้อมจะสอนไหมพี่คิดว่าพี่จะสอนเพราะอย่างน้อยคือไอ้ส่วนที่ตัดออกเนี่ยมันจะทำให้น้องได้ฝึกคิดด้วยวิเคราะห์ในเชิงตรรกศาสตร์ได้ลึกขึ้นแต่พี่ก็จะย้ำสำหรับน้องที่เลือกเรียนตามรอบสดแล้วว่าเฮ้ยบทหัวข้อนี้นะปีนี้รุ่นพวกเราไม่ออกแล้วแต่การเรียนมันจะจุดประสงค์ที่สอนเพื่อให้เรามุมมองให้มันกว้างขึ้นทำให้เราตัดสินใจในการทำข้อสอบพี่ว่ามันจะทำให้เราลึกขึ้นไม่ว่าข้อสอบจะเป็นโจทย์ปัญหาหรือเป็นโจทย์สัญลักษณ์โดยตรงก็ตามนี่คือหัวข้อแรกที่เปลี่ยนตรรกศาสตร์อันที่สองจะเป็นเรื่องของอูอันนี้คือพี่กังวลมากเลยคือเรื่องเมตริกในหัวข้อที่เมตริกเปลี่ยนเมตริกมีทั้งเปลี่ยนและตัดออกนะเมตริกส่วนที่เปลี่ยนคือสัญลักษณ์ row operation การดำเนินการทางแถวอย่างเดิมเนี่ย row operation เนี่ยปกติถ้าเกิดสมมติว่าเราเขียน อาร์ สาม บวก อาร์ สอง ถ้าหลักสูตรเดิม อาร์ สาม คือแถวที่สามจะเปลี่ยนแต่ถ้าเป็นหลักสูตรใหม่แล้วเขาเขียน อาร์ สาม บวก อาร์ สอง อันนี้ อาร์ สอง จะเปลี่ยนแล้วเพราะฉะนั้นแปลว่าในเรื่องเมตริกและเป็นบทที่ออกข้อสอบเยอะมากในส่วนของ เก้า วิชาสามัญมันจะเริ่มแล้วเพราะถ้าเกิดเจออย่างนี้ปุ๊บน้องจะการทำข้อสอบเก่ามันจะคนละแนวโดยสิ้นเชิงแล้วอันนี้คือเป็นสิ่งที่สทศเปลี่ยนแล้วกังวลมากๆเวลาที่พี่สอนอย่างที่พี่สอนย้ำน้องเฮ้ยมันต้องระวังนะว่าตอนนี้ถ้าเขายึดตามหลักสูตรใหม่เราก็ต้องใช้ตามหลักสูตรใหม่ในการทำข้อสอบเนาะสิ่งที่เปลี่ยนอันที่สามคือเรื่องของสัญลักษณ์เรื่องการแจกแจงปกติเส้นโค้งระฆังคว่ำในวิชาสถิติอะเนาะซึ่งถามว่าอันนี้จริงๆมันไม่ใช่สัญลักษณ์ใหม่หรอกจริงๆพี่พูดสัญลักษณ์ตัวนี้กับน้องตั้งแต่ที่เรียนกับพี่มาตั้งแต่ สามสี่ ปีที่แล้วแล้วคือมันเป็นสัญลักษณ์ที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยในปีหนึ่งปีสองแต่จุดประสงค์ที่ตอนนี้สทศเขาเน้นสัญลักษณ์ตัวนี้มากเลยตัว N หมายถึงการแจกแจงปกติและตัวแปรสุ่มที่มีการแจกแจงปกติจะเป็นตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องอะไรซึ่งมันจะโยงกับเนื้อหาที่เขาเพิ่มขึ้นมาในสองหัวข้อแรกเมื่อกี้เนาะนี่ก็จะเป็นสามหัวข้อที่เปลี่ยนไปสทศเขาก็เลยกลัวว่าจะหนักไปเขาเพิ่มสองแล้วเปลี่ยนสามเป็นเท่าไหร่แล้วห้าถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเพื่อให้การด่วงห่วงสมดุลในชีวิตเขาก็เลยตัดทิ้งสักห้าเรื่องอย่างน้อยก็เพิ่มห้าลงห้าแต่จริงๆพี่ว่าไอ้สิ่งที่เพิ่มเนี่ยมูลค่าที่มันเพิ่มเนี่ยมากกว่าห้าบทเป็นสองเท่าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคือห้าบทที่ตัดทิ้งมีอะไรบ้างน้องม สี่ฟังอาจจะอาจจะยังมองภาพได้ไม่ชัดเจนแต่หนูฟังไปก่อนเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเกี่ยวเนื่องกับหนูแน่ๆบทแรกคือทฤษฎีจำนวนทฤษฎีจำนวนหัวข้อที่ตัดออกเกี่ยวกับเรื่องหอรมอคลนแล้วก็เรื่องสมบัติการหารลงตัวอันนี้ตัดทิ้งสองคือกำหนดการเชิงเส้นที่มีการวาดกราฟเส้นตรงหาพื้นที่ที่เป็นไปได้ม ห้า ม หก น่าจะพอนึกภาพแล้วหัวข้อที่ตัดออกอีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องของทฤษฎีกราฟจริงๆทฤษฎีกราฟเนี่ยพี่เคยพูดที่พี่เรียนวิศวะคอมเนี่ยทฤษฎีกราฟพี่เรียนประมาณปี สองเทอมสองหรือปีสามเทอมหนึ่งเนี่ยแหละซึ่งตอนแรกพี่เห็นบททฤษฎีกราฟมันเป็น discrete mathematics เป็นคณิตศาสตร์แบบไม่ต่อเนื่องนะมันจะเป็นเกี่ยวกับจุดอะไรต่างๆนะพี่ก็เลยงงว่าเออเขาเอาเนื้อหาเนี้ยมาลงในให้น้องๆเรียนมันดูไม่ค่อยเชื่อมโยงกับบทอื่นๆพูดกับน้องตั้งแต่ สี่ห้า ปีที่แล้วและสุดท้ายบทนี้มันก็ได้ไปจริงๆแล้วหนูก็จะไม่ได้เจอแล้วเป็นบทที่ยอมรับเลยว่ามันเป็นอะไรที่มันนามธรรมจ๋ามากเลยอ่ะเขาเลยพยายามจะตัดส่วนที่เป็นนามธรรมออกไปในความรู้สึกพี่ว่าสทศกำลังมาในเวนี้แล้วพี่ว่าพี่จับทางสทศถูกแล้วและบทที่สี่ที่ตัดออกกฎของคราเมอร์ในเมตริกอย่างที่เมื่อกี้พี่บอกเมตริกมีทั้งเปลี่ยน row operation และมีทั้งตัดออกคราเมอร์เนี่ยถ้าม ห้า ม หก รู้ที่เรียนมาแล้วเนี่ยจะรู้ว่าหัวข้อคราเมอร์เนี่ยจะช่วยให้เราแก้คำตอบของระบบสมการแต่ปัจจุบันสทศตัดออกแต่พี่อยากจะบอกนะว่าในคู่มือเรียนสทศตัดหัวข้อคราเมอร์ออกแต่ไม่รู้เหตุผลอันใดคู่มือครูยังมีอยู่อาจจะเป็นไปได้เนาะที่ว่าบางทีอาจจะเป็นรอบในการตีพิมพ์อาจจะยังเป็นของเดิมอยู่อาจจะยังไม่ได้แก้ไขแล้วอีกอย่างหนึ่งคือข้อสอบ PAT หนึ่งปีเนี่ยล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข้อสอบเกี่ยวกับเมตริกอยู่ข้อหนึ่งถ้าใช้กฎคราเมอร์แป๊บเดียวหลุดแล้วก็ยังงงอยู่ว่าให้ตัดกฎคราเมอร์ออกในคู่มือครูก็ยังมีอยู่แล้วข้อสอบปัจจุบันก็ยังใช้กฎคราเมอร์เอามาช่วยในการสอบได้อยู่พี่ก็เลยงงว่าจริงๆคือเขาตัดแล้วจริงๆหรือยังหรือว่ามันจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวอยู่เนาะแต่อย่างที่พี่บอกอะว่าถ้าถามว่าพี่ต้อมสอนมาพี่คิดว่าพี่คงจะสอนเนื้อหาที่สำคัญและจำเป็นกับพวกเราทั้งหมดเพราะเวลาที่เราไปเจอโจทย์ข้อสอบไม่ว่าจะเป็นสอบของ TCAS สอบเก้าวิชาสามัญสอบ PAT หนึ่งหรือแม้แต่จะไปสอบแข่งขันสอบสอวนอะไรก็ตามพี่ว่ามันจะทำให้หนูมองเห็นภาพได้มากขึ้นและเรียนกับพี่เอาไปต่อยอดได้แน่นอนอีกอันนึงที่ออกอาสมการทำนายจะเป็นตัวต่อท้ายของสถิติถ้าผ่านมาแล้วสี่ปีปีถัดไปเนี่ยดูแล้วผลตอบแทนจะเป็นเท่าไหร่อันนี้เขาตัดออกเขาอาจจะมองว่าที่เขาตัดตรงนี้ออกเพราะได้มีการเพิ่มในส่วนของ Prob Stat ในส่วนบทที่การแจกแจงความน่าจะเป็นตัวแปรสุ่มมาแล้วก็อันนี้แหละจะเป็นในส่วนของสองบวกสามเท่ากับห้า สองบทที่เพิ่มสามบทที่เปลี่ยนแล้วก็ห้าบทที่แป๊บไปบ้านไม่ได้เจอแล้ว อย่างหลักสูตรของคอร์สเรียนนะบางตัวมีเพิ่มบางตัวที่มีตัดออกอย่างเพิ่มเนี่ยพี่สอนใหม่โดยละเอียดแน่นอนแล้วพี่อยากจะบอกว่าอย่างบทเรื่องดอกเบี้ยกับมูลค่าเงินหรือการแจกแจงความน่าจะเป็นตัวแปรสุ่มที่เพิ่งเคยอัดใหม่ตอนเทอมที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกอยากจะบอกว่าน้องที่ไม่เคยเรียนมาก่อนมาฟังพี่สอนให้ใหม่หมดตั้งแต่แรกในส่วนที่เป็นเนื้อหาใหม่อาจจะน้องที่เคยเรียนกับพี่อยู่แล้วหรือน้องที่ไม่เคยเรียนกับพี่เลยเรียนไปปุ๊บวันรุ่งขึ้นไปสอบทำข้อสอบได้เลยเพราะสิ่งที่พี่สอนพี่อาจจะไม่ได้พูดแค่ในส่วนของที่อยู่ในคู่มือสสวทเพราะพี่จะเอาในส่วนของเนื้อหาที่อาจจะเป็นกิมมิคของปริญญาตรีที่ปีหนึ่งปีสองแต่บางคนคิดว่าเฮ้ยปริญญาตรียากป่าวะไม่ต้องห่วงถ้าผ่านมือพี่มาแล้วโอ้โหดูพูดดูยิ่งใหญ่มากรับรองพวกแกรู้เรื่องแน่นอนอันนี้คือเนื้อหาที่พี่จะเพิ่มให้แล้วถามว่าในแต่ละเทอมหลักสูตรเนี่ยสอนเนื้อหาแกนหลักในส่วนของแกนหลักตามบูปินของสทศก่อนเอาละเอียดก่อนแล้วตอนตบท้ายในแต่ละบทพี่จะเพิ่มในส่วนของ part โจทย์ปัญหาปัญหาเชาวน์ที่โยงกับเนื้อหาในบทนั้นๆอย่างน้อยคือแล้วสิ่งที่เรียนกับพี่คือนอกจากจะเรียนลึกละเอียดตามลำดับแล้วไม่ต้องกังวลในส่วนของไม่ว่าสสวทจะออกมาเป็นสมการหรือให้เราแก้ข้อมูลตรงๆหรือจะต้องให้เป็นการถอดรหัสพวกเรามั่นใจได้แน่นอนทีนี้ในส่วนของหลักสูตรเนี่ยในระ หลักสูตรคณิตศาสตร์อย่างที่พี่บอกไปเนี่ยเพิ่มเปลี่ยนแปลงตัดออกเพราะอธิบายไทม์ไลน์ของม สี่ ม ห้า ม หก ทั้ง หก เทอมม สี่ เทอมแรกเนี่ยตอนนี้เหลือ สาม บทก็คือเซตจำนวนจริงตรรกศาสตร์จำนวนจริงส่วนที่ตัดออกคือเขาตัดทฤษฎีจำนวนออกแล้ว ส่วนตรรกศาสตร์ก็อย่างที่บอกคือตัดวลีบ่งปริมาณ สอง ตัว นี่คือม สี่ เทอมหนึ่งก็จะเจอ สาม บทนี้หลักๆ อันนี้คือหลักสูตรสสวทนะลูกนะ ส่วนม สี่ เทอมสอง มี สาม บทก็คือบทความสัมพันธ์และฟังก์ชัน ก็ยังเรียนครบบทเหมือนเดิมนะเน้นกราฟเน้นโดเมนกับ range มีฟังก์ชันผกผันเหมือนเดิม แล้วก็จะเป็นในส่วนของเรขาคณิตวิเคราะห์และภาพตัดกรวย อันนี้ก็จะเน้นโอ้โหอันนี้เป็นบทม สี่ ม ห้า ม หก นี่เห็นบทนี้แล้วจะกลัวแล้ว และอีกอันหนึงก็จะเป็นเมื่อก่อนมันอยู่ม ห้า แต่ตอนนี้มาอยู่มาอยู่ม สี่ เทอมสอง แล้วคือบท exponential กับ logarithm function ซึ่งใน expo กับ log เนี่ยมันจะมีหัวข้อเล็กๆ ที่เขาตัดออกจะเป็นในหัวข้อของ mantissa กับ characteristic นี่คือม สี่ ต่อไปม ห้า หลักสูตรสสวทม ห้าเทอมหนึ่งมีอะไรบ้างฟังก์ชันตรีโกณมิติและบทประยุกต์อันนี้คือเรียนเต็มบท hardcore เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือใส่โจทย์ปัญหาที่สทศกลัวว่าเราจะไปได้สทศว่าเขาคิดว่าเราจะพลาดไม่ต้องห่วงลูกปีนี้โจทย์ปัญหาอาจจะดูยังไม่ซับซ้อนมาก แต่ปีต่อๆไปพี่เดาทางได้เลยว่าจะต้องเพิ่มความซับซ้อนแล้วใส่ detail เข้าไปเยอะมากขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอ่ะมีเมตริกซึ่งเมตริกอย่างที่พี่บอกหนึ่งคือเขาตัดคราเมอร์เขาตัดแต่ต้อมสอนโอเคไหมเขาตัดคราเมอร์แล้วก็เปลี่ยนสัญลักษณ์ row operation แล้วก็มีบทอะไรอีกอันนึงเวกเตอร์สามมิติพี่จะสอนไล่จากสองมิติแล้วโยงไปยังสามมิติ แล้วก็เน้นคำนวณประมวลผล แล้วเดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะมาประยุกต์ใช้กับข้อมูลของสทศที่เป็นโจทย์ปัญหายังไงมันไม่ต้องกลัวสทศเราเจอกันอันนี้ม ห้าเทอมหนึ่งต่อไปม ห้าเทอมสองบทจะเหลือน้อยลงแล้วจะเหลือเรื่องอะไรบ้างนะจำนวนเชิงซ้อนอยากจะบอกว่าจำนวนเชิงซ้อนเป็นปรากฏการณ์หนึ่งในสองบทมั้งที่ PAT หนึ่งที่ผ่านมาสทศพยายามจะเอาหลายๆบทไปใส่โจทย์ปัญหาใช่ไหมแต่จำนวนเชิงซ้อนเขาใส่ไม่ได้ มันเป็นอะไรที่นามธรรมมากอ่ะมันมันอาจใส่คือถามว่าใส่ทำทำได้ไหมแต่มองยากมากๆเขาเลยตัดว่าจำนวนเชิงซ้อนคือออกมาตรงๆเลย แล้วจำนวนเชิงซ้อนเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเรื่องบทการนับเรียงสับเปลี่ยนจัดหมู่ แล้วก็ทฤษฎีบททวินามอะไรพวกนั้นอันนี้คือม ห้าเทอมสองแล้วก็มีความน่าจะเป็นด้วย ต่อไปม หก นี่คือเป็นบทศักดิ์ศรีของเด็กมปลายเลยม หกเทอมหนึ่งบทแรกคือลำดับและอนุกรม ในลำดับอนุกรมเนี่ยมันจะมี on top ต่อท้ายม หกเทอมหนึ่งจะมีลำดับอนุกรมกับแคลคูลัสใช่ไหมในลำดับอนุกรมเนี่ยมันจะมีต่อท้ายด้วยเรื่องของดอกเบี้ยและมูลค่าเงิน มันจะต่อท้ายตรงนี้จะมองเป็นอีกบทหนึ่งก็ได้ ที่เอามาต่อท้ายในลำดับอนุกรมเพราะว่าในเรื่องดอกเบี้ยและมูลค่าเงิน มันจะใช้ความรู้เรื่องลำดับกับอนุกรมเลขาคณิต อันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เพิ่มมา แล้วก็ส่วนแคลคูลัสก็เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง แล้วเป็นแคลคูลัสที่จะต้องเอาไปต่อยอดกับมหาวิทยาลัยด้วย นี่คือม หกเทอมหนึ่งที่ม หกเทอมสองเมื่อก่อนมันจะเน้นสถิติใช่ไหมแต่ตอนนี้มันจะเป็นสถิติมปลายทั้งหมดผสมกับเรื่อง prob stat ก็คือการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม อีกบทหนึ่งเป็นเจ้าภาพอีกบทหนึ่งเลยที่เขาเพิ่มมาม สี่เทอมหนึ่ง สี่เทอมสอง ห้าเทอมหนึ่ง ห้าเทอมสอง หกเทอมหนึ่ง หกเทอมสอง อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาโดยภาพรวมของสสวท หลายคนถามว่าพี่ต้อม แล้วถ้าเกิดสมมติโรงเรียนหนูอะไม่ได้เรียนเนื้อหาตามสสวท คือแบบอาจจะไม่ได้จัดบทตามเนี้ยพี่ต้อมมีวางแผนยังไงอ่ะก็จะมีหลักสูตรของสสวท จะเรียนตามเทอมตามนี้ แล้วก็หลักสูตรโรงเรียนเตรียมอุดมแล้วก็โรงเรียนใกล้เคียงที่เรียนหลักสูตรใกล้เคียงกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาก็จะเรียนตามสีชมพู แต่ถ้าน้องๆคนไหนที่บอกพี่โรงเรียนหนูแบบว่า special มากไม่ได้เหมือนกับสสวท แล้วไม่ได้จัดอ้างอิงกับใกล้เคียงกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเลยก็เราสามารถเลือกเรียนเป็นแบบแยกบทก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดใครที่จะเลือกเรียนแบบแยกบทเนี่ยอันดับแรกขอร้องเลยว่าถ้าจะสมัครแบบแยกบทเนี่ยหนูอย่าเพิ่งรีบสมัครเป็นบทบทไป เพราะอย่างน้อยคือให้เราทักไลน์มาหาพี่ at home ก่อนก็ได้ว่าพี่หนูอยู่ม สี่ เทอมหนึ่งเนี่ยแต่หนูอยากจะสมัครในส่วนของคณิตศาสตร์ของพี่ต้อมเนี่ยแต่บทไม่ตรงทั้งสสวท และไม่ตรงหลักสูตรของเตรียมอุดมเลย ก็มาคุยกับพี่เขาว่าถ้าเกิดหนูจะสมัคร สาม บทหรือ สี่ บทเนี่ยพี่เขาอาจจะมีโค้ดลดโปรโมชั่นให้กับพวกเราก่อนที่เราจะสมัครเรียนเพื่อเป็นสิทธิประโยชน์ของพวกเราด้วย เข้าไปแล้วก็สอบถามพี่เขาได้เลยว่าเออสมัครยังไงเข้าไปก็จะเลือกเรียนตามเนื้อหา ซึ่งอาจจะขอเข้าไปในหน้าพี่ต้อมนิดนึงว่าในส่วนนั้นน่ะมันจะมีในส่วนของเนื้อหาที่เป็นเนื้อหาหลักสูตรของปี หกสาม กับหลักสูตรเรียนตามรอบสด ถ้าหนูอยู่ม สี่ ม ห้า หรือคนที่อยู่ม หก ที่จะเรียน TCAS เนี่ยถ้าใครอยากจะเรียนแบบอัปเดตหลักสูตรใหม่เลือกเรียนตามรอบสดก็คือในคอร์สนั้นนี่นะลักษณะคอร์สตามรอบสดเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็จะเรียนตามรอบสดได้เลย ก็ในส่วนของในการสมัครเรียนหรือว่าในการสมัครคอร์สเรียนอาจจะถามพี่ที่ at home เป็นหลักการใช้แอป แต่ถ้าเกิดในส่วนของเนื้อหาเนี่ยจะถามพี่ที่ at home ก็ได้ หรือจะ add มาถามกับพี่ที่ยูเลกาก็ได้เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคน เมื่อตอนปีใหม่หนูได้สมัครช่วงโปรโมชั่นกับพี่ at home ไปแล้วว่าสมัครเป็น สอง แพ็คอะไรประมาณนี้แล้วถามว่าหนูสมัครของแพ็คปี หกสามเนี่ยหนูจะได้เรียนเนื้อหาใหม่ไหมไอในส่วนของปี หกสาม อย่างที่พี่บอกเนื้อหาแกนหลักเนี่ยของในตามบูปรินสทศเนี่ยมันยัง hardcore เหมือนเดิม ในส่วนไหนที่พี่มีเพิ่มเติมพี่จะ on top ไปตรงท้ายบทอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะลูกไม่ว่าจะเรียนหลักสูตรใหม่หรือหลักสูตรเก่าหนูเรียนที่นี่ที่ at home ครบทุกอย่างแล้วนะลูกนะโอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวมีกิจกรรมดีๆช่วงก่อนติว midterm ติว final เหมือนที่ผ่านมาเดี๋ยวเราจะได้มาเจอกันที่หน้าจอเพจของ at home อีกครั้งหนึ่งนะครับนะวันนี้ไว้พอแค่นี้บ๊ายบาย